ก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผมสตีฟล็อกแปดในตำนาน เนื่องจากในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ เกม Arena Breakout Infinite ก็จะเปิดให้เล่นแบบตัวเต็มกันแล้ว ซึ่ง Arena Breakout เนี่ยก็เป็นที่รู้กันดีนะฮะว่าเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด Loot and Shoot ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมือถือเลยก็ว่าได้ แต่ตัวเกม Arena Breakout Infinite เนี่ยก็จะเปิดในเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันแบบ พี ซี นะฮะเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยมันก็จะเต็มระบบเลยแน่นอน ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะจับเกมนี้มาเทียบกันในรูปแบบของ gameplay นะฮะแบบที่ผมกระโดดเข้าไปเล่นแบบจริงๆ มาเทียบให้ดูกันแบบ real ๆเลยนะฮะ แล้วก็สรุปให้เห็นกันชัดๆเลยว่า Arena Breakout บนมือถือกับ Arena Breakout Infinite เวอร์ชัน พี ซี นั้นแตกต่างกันยังไง เราไปรับชมกันเลยครับอย่างแรกที่จะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนเลยนะฮะก็คือเกม Arena Breakout Infinite เนี่ยก็จะมีโหมดใหม่ให้ได้เล่นกันนะฮะสามโหมดด้วยกัน ก็จะมีโหมด Team Deathmatch นะฮะก็คือเกิดตายมายิงกันเรื่อยๆนั่นเอง แล้วก็จะมีโหมดที่สองนะครับโหมดทีมกำจัดกลยุทธ์แบบผลัดกันเล่น ฝ่ายไหนที่สามารถกำจัดสมาชิกของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดได้ก็จะเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็จะมีโหมดผู้เดียวนะครับก็คือโหมดเดี่ยวที่ร้องขอกันมากก็จะเปิดเล่นให้แบบจำกัดเวลานะฮะทดสอบแบบ beta อะไรแบบนี้ ก็จะมีอาวุธใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยฮะไม่ว่าจะเป็น เอ เค สิบสอง เอส วี ที ยู เอ็ม ซี เอ็กซ์ แล้วก็ปืนพกใหม่สามกระบอกอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็มาเปิดหัวกันด้วย gameplay ของ Arena Breakout เวอร์ชันมือถือกันก่อนเลยฮะ ซึ่ง map ที่ผมจะเลือกเนี่ย ก็เป็น map ที่ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยรู้มือกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ map บ้านไร่นั่นเอง หาห้องไปหาห้องมาครับผมก็ได้สะดุดตากับชื่อผู้เล่นที่ถูกสุ่มเข้ามาในทีมของผม ไอ้บักหามศูนย์หนึ่ง หลังจากที่ผมได้เห็นชื่อของคนคนนี้แล้วเนี่ย ผมก็ตั้งอุดมการณ์ไว้เลยครับว่าไหนๆวันนี้ก็จะมาลอง test ระบบ gameplay กราฟิกแล้วเอาเป็นว่าผมจะมาเล่นเป็นบอดี้การ์ดให้ไอ้บักหำคนนี้เลยดีกว่า <laughs> ไม่ว่าเองจะไปไหนข้าจะไปด้วย เพื่อนลุยไปไหนไปกันเว้ยเพื่อนรักเป็นเพื่อนรักแล้วเป็นไง <laughs> อย่างแรกก็ตามธรรมเนียมเลยฮะเกิดมาก็ได้เจอกับเพื่อนร่วมทีมที่แบบน่ารักทุกที่ <laughs> ไอ้บักหำแม่มันวิ่งพิ้วจริงๆไว้เพื่อนเราคนนี้ซึ่งเกมในเวอร์ชันมือถือเนี่ยก็จะเป็นเกมที่ผมคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับซึ่งเกมแนวๆนี้เนี่ยผมก็ผ่านมาเยอะมากพอสมควรเหมือนกัน แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยฮะว่าเกม Arena Breakout เนี่ยเขาทำถึงจริงๆ และอ่าไอ้บักหำมันก็ทำถึงเหมือนกันใช่โอ้โห <laughs> มึงจะเอาเนียนไปไหนเพื่อนอ่ะไม่ว่าเพื่อนจะซุ่มตรงไหนกูกูก็ซุ่มด้วยแล้วกันอ่ะอ่ะเพื่อนอ่ะเอาให้เต็มที่เพื่อน ถ้าจะดูจากกราฟิกรวมๆในเกม Arena Breakout ในเวอร์ชันมือถือเนี่ยก็ถือว่าเป็นกราฟิกที่สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงนะฮะเกมมือถือทำถึงขนาดนี้นะครับผมว่าโอเคมาก ซึ่งสิ่งที่ผู้เล่นหลายๆคนโฟกัสมากพอๆกับกราฟิกเนี่ยก็คือ gameplay นะฮะเผลอๆสำคัญกว่ากราฟิกด้วยซ้ำไป เกมไหนที่ภาพสวยนะฮะแต่ gameplay ไม่สนุกก็เท่านั้นเนี่ยแล้วมึงมากดคอมพิวเตอร์ทำไม อ๋อกดคอมพิวเตอร์ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนแล้วกัน เราก็เจอนะครับมันก็ยิงป้าบเข้าไปแห้งไปฮะเหมือนเพื่อนบักห่ำของเราจะเป็นห่วงเป็นใยเรานะครับ ได้ยินเสียงปืนก็รีบวิ่งมา ก็ถูกใจผู้เล่นคนนี้จริงๆนะจากใจเลย ผมก็อยากจะรู้นะครับว่าพี่บักหำเนี่ยจะวิ่งไปที่ high loot หรือเปล่าเนี่ยผมก็อยากจะตามพี่แกไปดูว่า high loot ของพี่บักหำเนี่ยพี่แกจะวิ่งไปไหมอ่ะซึ่งถ้าสังเกตจากการเดินของพี่บักหำแล้วเนี่ยพี่บักหำก็จะเป็นการเดินที่ค่อนข้างที่จะ safe นะฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าทุกย่างก้าวเนี่ยมีความหมายจริงๆครับเดินเม่อๆลอยๆทีนึงแห้งได้ไม่รู้ตัวนะไปคุยกับรากมะม่วงภายในเสี้ยววินาทีเลยจริงๆนี่ครับ loot นิด loot หน่อยแล้วก็วิ่งไม่ทันไรพี่บังหำก็โชว์ skill ยิงเข้าไปให้แล้ว คมพอสมควรครับไม่ธรรมดาจริงๆพี่บังหำของเรา การ sneak ขึ้นบ้านก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะฮะเรามาดูจังหวะที่พี่บังหำ sneak ขึ้นบันไดจุก <laughs> เออเอาดิวะอ่า peek peek มี peek อ่าผมก็เลยอาสาครับให้พี่บังหำเดินนำไปก่อน <laughs> ซึ่งตรงนี้เนี่ยใน footage ของ Arena Breakout Infinite ในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยผมก็จะวิ่งมาในบ้านหลังนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีการทาบกราฟิกให้ดูกันแบบแมตต่อแมตเลยนะฮะหมัดต่อหมัดกันแบบชัดๆเลยนะสำหรับฉากตรงนี้นะและนี่ก็จะเป็นเสน่ห์ของเกม Arena Breakout อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการ search นะฮะแล้วมันก็จะโผล่มาทีละช่องทีละช่อง ซึ่งมันก็เหมือนกับการค้นกระเป๋าในชีวิตจริงครับบางทีเราก็จะไม่เห็นของทั้งหมดในกระเป๋าที่เราเปิดออกมานะเราก็จะเห็นหยิบขึ้นมาดูทีละชิ้นทีละชิ้นอะไรแบบนี้ว่าแต่ผมจะเปิดห้องข้างๆแล้วผมจะเจอพี่บักหำแก <laughs> มึงทำอะไรเนี่ยอ๋อเขาฟาร์มยาครับพอออกมาจากบ้านได้แล้วเราก็ช่วยยิงกันไปคนละแมตช์สองแมตช์นะจังหวะนี้แล้วก็พี่บักหำแกก็คอถึงจุดถอนกำลังครับใช้เวลาเล่นไปแป๊บเดียวเท่านั้นฮะพี่บักหำก็คอหาจุดถอนกำลังแล้วแล้วก็แวะฟาร์มอีกนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็มีแวะยิงอีกนิดๆหน่อยๆเช่นกัน <laughs> พี่แกก็มาดูควันสีเหลืองๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรพี่แกก็วิ่งเข้าไปดูแล้วซึ่งกล่องนี้ก็จะเป็นกล่องเทพอีกกล่องหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นก็วิ่งไปถอนกำลังได้สำเร็จนะฮะซึ่งตอนแรกเข้ามาสามฮะแต่ออกไปสองอีกคนหายไปไหนไม่รู้ผมไม่ได้โฟกัสเลยโฟกัสแต่พี่บักหำคนเดียวเลย <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็น Arena Breakout Infinite ในเวอร์ชัน พี ซี นะครับเขาจะเปิดให้เล่นกันในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ สามารถกดที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้แบบฟรีๆเลยนะฮะเข้ามาเล่นกันแบบเต็มระบบกันได้เลย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็จะเปิดให้เล่นแบบ beta กันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัวเกมเปิดนะครับเต็มๆเลยนะฮะ bug อะไรก็จะมีน้อยนะฮะแทบไม่มีเลย จะเป็นตัวเกมที่สมบูรณ์แบบพร้อมให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์กันแบบเต็มระบบเลยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยที่ผมเข้าเกมมานะฮะเขาก็ให้เล่นในแบบ intro นะฮะ ซึ่งโอ้โหแค่เปิด
Look alive, team. Let's focus on the mission.
มาฉากแรกนะครับกราฟิกก็แบบโดนใจผมมากเลยนะ
Convoy was ambushed,
ฮะเปรี้ยวจี๊ดโดนใจหัวใจโดนเธอมากๆ
but we've got to figure out
ภารกิจสอนเล่นนี่ก็ประทับใจผมแล้วนะคุณผู้ชมครับถ้าจะให้ยอมรับกัน
Watch out for each other. We're not looking to start
ตรงๆนะฮะถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดเลยเนี่ยถ้าจะเอาเวอร์ชันมือถือมาเทียบกันตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมในเวอร์ชัน
Copy that.
พี ซี เนี่ยจะเป็นแบบ performance ที่สวยงามอลามแท้แลตะลึงได้เห็นครั้งหนึ่งจับซึ้งจึงใจเลย ประสบการณ์การ play ของเกม Arena Breakout Infinite เนี่ยจะมีการถีบ recoil ค่อนข้างแรงนะเวลาเรายิงหรือเวลาเราอะไรเนี่ยมันก็จะโอ้โหปืนนี่ <laughs> ไม่รู้ไปไหน ผมนี่กดยิงที่สุโขทัยนี่ปลายปืนนี่กระเด้งดีดขึ้นไปสุไหโกลกกันเลยทีเดียวเชียวแต่ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่เป็นปัญหากับผู้เล่นที่เล่นเกม เอฟ พี เอส เก่งๆมาแล้วเนี่ยแทบจะปรับตัวแค่นิดเดียวก็ลื่นๆเลยนะครับโบ๊ะโบ๊ะสิบะลื่นๆกันเลยเลยทีเดียวถ้าจะเทียบถึงการควบคุมเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะฮะว่าถนัดควบคุมแบบแป้นคีย์บอร์ดเมาส์นะหรือว่าใครที่ถนัดควบคุมบนจอมือถือเนี่ยก็สามารถสัมผัสประสบการณ์ได้นะครับและฉากนี้ก็จะเป็นฉากเดียวกันกับที่ผมไปกับพี่บักหำนะ <laughs> เราก็จะเทียบกราฟิกในห้องนี้ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่า Arena Breakout Infinite ในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยโอ้โหภาพนี่กินขาดกันเลยทีเดียวนะในตรงนี้ถ้าเทียบกันแบบช็อตต่อช็อตนี่คือแบบกินขาดแบบขาดสะบั้นหันแหลกกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ซึ่งจากที่ผมได้เล่น cutscene ตอน intro เริ่มเกมใน Arena Breakout Infinite ไปแล้วเนี่ย ต้องบอกตรงๆเลยครับว่าประทับใจในกราฟิกแล้วก็การบังคับเกมมาก เพราะว่าการควบคุมเกมหรือการเล่นเกมหรือ gameplay อะไรต่างๆเนี่ยแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยนะฮะถ้าใครมาจากเวอร์ชันมือถือนี่ก็คือโดดมาเล่นในเวอร์ชัน พี ซี แบบเต็มระบบกันได้เลย ถือว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ประทับใจแล้วก็ตอบโจทย์มากๆครับและนี่ก็จะเป็น gameplay แบบของจริงนะฮะก็โดดเข้ามาเล่นในบ้านไร่ในตำนานนะครับซึ่งที่ผมเลือกแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นแบบที่ผู้เล่นหลายๆคนนะฮะน่าจะรู้มือกันมามากมายนะนานปีผู้เล่นหลายๆคนเข้าถึงได้นะครับแบบบ้านไร่ในตำนานก็จะมีจุด high loot จุด loot อะไรต่างๆนะครับการเปิดกล่องการ search อะไรเนี่ยเหมือนในมือถือเป๊ะเลยนะครับแค่เปลี่ยนจากกดจอมากดคีย์บอร์ดเท่านั้นเองจึ๊บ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 แล้วก็เราก็จะวิ่งไปนะครับเจออะไรก็หยิบหยิบไปนะฮะใช้อะไรทิ้งบ้างไม่ทิ้งบ้าง โอ้โหนี่ฮะคุณผู้ชมผมเจอหมวกครับแม่เจอแบบของดีไม่รู้อะไรผมเก็บ <laughs> มีห้องใต้ดินให้ลงมาด้วยฮะโอ้โหดูครับเป็นอะไรที่แบบเฟี้ยวมากเหลือเกินเลยทีเดียวเชียวและนี่ก็จะเป็นบ้านในตำนานนะครับก็ยิงไปสักแปะหนึ่งแล้วก็วิ่งขึ้นบ้านไปสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมฮะจังหวะนี้เหลียวซ้ายแลขวานะครับมีใครอยู่หรือเปล่าเจอกล่องเฟี้ยวๆเราก็เลี้ยวไปทีหนึ่งแต่เรามาลองมาดูกันซิว่ามีอะไรนะครับอันนี้น่าจะเป็นส่วนประกอบชิ้นส่วนของปืน เอ เค นะอย่างที่แจ้งไปครับคุณผู้ชมเขาก็จะมีปืนที่เพิ่มเข้ามาในเกมให้ได้เล่นกันด้วยนะฮะแล้วก็โชว์ยิงเป็น นี่เป็นไงน้องชายคมไหมน้อง แหมเล่นไปเล่นมานี่คิดถึงพี่บักห่ำจังเลยนะฮะขนาดว่าส่องอยู่เพลินๆก็ยังมีใครวิ่งเข้ามาให้ยิงนะจังหวะนี้ก็ไหนๆก็มาแล้วก็จะลูดไม่ให้เหลือเลยนะพี่จะ ยัดเยียดการลูดให้กับเอง <laughs> ลูดมาไม่พอฮะขอปืนมาใช้ด้วยหน่อยละกันจังหวะนี้แล้วก็ โอ้โห ปืนใช้ได้ครับ เอส เอ็ม จี กระบอกนี้ลั่นเร็วอยู่พอสมควรเลยทีเดียวเชียวไหนลอง loot หน่อยซิว่ามีอะไรบ้างประตูตรงนี้เปิดได้นะฮะแล้วก็ออกไปโอ้โหโล่งโจ้งเห็นควันตรงนู้นน่าจะเป็นจุดถอนกำลังนะคุณผู้ชมซึ่งไอห้องติดกันแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นห้องที่พี่บังห่ำแกทำอะไรอยู่ในห้อง <laughs> flashback กลับไปหน่อยฮะแหมพี่บังห่ำก็ลำฉุยฉายกันอยู่ในห้องนี้นะครับเป็นห้องที่แบบว่าโอ้โหเฟี้ยวจัดเลยแล้วก็ได้กระโดดมาแบบที่พี่บักห่ำทำด้วยนะจังหวะนี้ขอ search เคสคอมพิวเตอร์สักหน่อยดูซิมีหนังโป๊อยู่ไหม <laughs> ในระหว่างนี้คุณผู้ชมครับระหว่างที่ผมกำลัง search หาหนังโป๊ในคอมพิวเตอร์อยู่นั้นผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้ากำลังเดินมาใกล้ๆผมก็เลยย่องออกไปดูเพื่อเก็บเสียงเท้านะฮะแล้วก็มีผู้เล่นครับกระโดดย่องย่องขึ้นมาผมก็จัดเต็มไปแล้ว <laughs> มึงโดดมาทำไมเนี่ยโอ้โหโอ้โหกระโดดหย่องหย่องเป็นบัดดี้บักเลยจะหลุดจะรั่วกับตัวกูจริงๆไหนดูซิว่าโอ้โหผู้เล่นคนนี้มีอะไรครับมี sniper ครับมีลูกซองมีหมวกแบบเฟี้ยวจัดเลยก็เลยขอเอาหมวกกลับบ้านไปหน่อยแล้วกันเอาเอาใส่ไม่ได้เอาทิ้งนี่เอากลับบ้านด้วยครับ sniper เอาไปด้วยครับ เอส เอ็ม จี ไม่เอาแล้ว sniper มันก็ต้องมาพร้อมกระสุนกูเอากระสุนไปด้วยถ้วยชงถ้วยชาโอ้โหผู้เล่นคนนี้นี่ฟาร์มมาหมดแล้ว <laughs> ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำครับปืนพกกูก็เอา <laughs> ถ้าเกมมัน loot รองเท้าไปได้ผมจะ loot รองเท้าของผู้เล่นคนนี้ไปด้วย <laughs> แม่งกระโดดดีเหลือเกินเสียดายอย่างเดียวกระโดดลงมาตายก็เอาไปไม่ได้ก็เอายาไปด้วยแล้วกันครับ ผมก็ตั้งใจจะวิ่งออกไปถอนกำลังนะครับแต่ว่าลืมไปว่าตรงนี้มันต้องครบเงื่อนไขก่อนถึงจะถอนกำลังได้ครับผมก็เสียวๆอยู่เพราะว่า sniper กระบอกนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนครับอยากจะเอากลับบ้านไปด้วย <laughs> ก็เลยต้องใจตุ้มๆต่อมๆไปถอนกำลังจุดอื่นนะเราก็โอเคหายใจเข้าลึกๆ สองสาม เฮือกแล้วเราก็วิ่งไปเลยครับเพื่อที่จะจวดไปถึงจุดถอนกำลังให้ได้ไวที่สุดแล้วก็ลดการปะทะนะจะว่าไป scope ไอ้ผู้เล่นคนนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงเท้าเลยครับนี่กำลังหันแล้วป๊าบ เรียบร้อยงามๆแต่ก็ไม่ได้ใช้ sniper นะเสียดายมันจวนตัวเกินไปนะ <laughs> และมันเหมือนกับเทพเจ้าจะส่ง sniper กระบอกนี้ให้ผมเล่นเหลือเกินคุณผู้ชมเปิดกล่องมาเจอแม็กห้านัดให้ด้วยโอ้โหเจอลูกซองด้วยนะแต่ไหนๆก็ชงมาให้ขนาดนี้แล้วก็เก็บซะหน่อยจะได้ไม่เสียใจครับแล้วหลังจากนั้นผมก็วิ่งไปไม่สนสี่สนแปดอะไรเลยไปถึงจุดถอนกำลังหลังจากนั้นก็ถอนกำลังได้เป็นที่เรียบร้อยครับโอเคครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้ทำการโดดลงไปเล่น Arena Breakout ทั้งสองเวอร์ชันแล้วผมก็จะสรุปสั้นๆดังนี้นะฮะถ้าเรื่องที่เห็นได้ชัดๆเลยเนี่ยก็คือกราฟิกที่จ้าบกว่านะก็ต้องยกให้ Arena Breakout Infinite เวอร์ชัน พี ซี เลยครับสวยสะใจเต็มตาผมมากจริงๆแต่ถ้ามองเรื่องความเสถียรแล้วก็ ผมว่าทั้ง สอง เวอร์ชันนะฮะมีความเสถียรที่ไม่ต่างกันเลย ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนอนอยู่บนเตียงหรือออกไปข้างนอกยังไงซะก็ต้องเป็นเวอร์ชันมือถืออยู่แล้ว จึงพูดได้ว่าตัวเกมทั้ง สอง เวอร์ชันนั้นเอาเป็นว่าใครสะดวกแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลยฮะเพราะยังไงซะมันก็คือเกม Arena Breakout ที่มีจิตวิญญาณและความมันฝังอยู่ในเกมอย่างเต็มเปี่ยม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเกม Arena Breakout ซีซั่นหนึ่งเปลวไฟแห่งสงครามเขาจะเปิดให้เล่นกันในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ เกม เอฟ พี เอส เชิงกลยุทธ์ยิงและปล้นเพื่อช่วงชิงไอเทม เป็นเหมือนกับการจำลองสงคราม เป็นเกม เอฟ พี เอส ที่สมจริง ตื่นเต้น เดิมพันสูง และมีเงินรางวัลสูง เลือกอาวุธอุปกรณ์อย่างรอบคอบ ถ้าชนะก็จะร่ำรวย แต่ถ้าคุณตายแล้วก็คุณจะสูญเสียทั้งหมด Go hard or go home ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ Arena Breakout Infinite บน พี ซี และ Arena Breakout บนมือถือทั้งระบบ Android และ iOS ลิงก์อยู่ที่ description เลยนะครับ